สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรอีกครั้งหนึ่งครับ เกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน เรื่องราวการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืนนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรจะพาพี่น้อง FC ทุเรียนดงเป็ดกา มาทำการฟื้นฟูนะครับเนาะ ทุเรียนที่ได้เจอเพลี้ยไฟ ทำลายนะครับ เฮาจะใส่ตัวนี้เลยครับ สารอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพ ตัวแรกที่บ่าวก้องจะใส่นะครับ เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่ง เฮ็ดง่ายประโยชน์เยอะนะครับ มีธาตุอาหารหลายอย่างครบอยู่นี่ ตัวที่ 2 นะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของ นมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำซาวข้าวหมักไว้ 1 สัปดาห์ เดี๋ยวเฮาจะมาฟื้นฟู ทุเรียนที่เป็นโรคนะครับ เพลี้ยไฟลง แล้วก็เป็นการบำรุงใบทุเรียนนำ โดยใส่ สารอินทรีย์ที่มีอยู่ในรอบข้างเฮา ลดต้นทุนในการเฮ็ดทางการเกษตร กิจกรรมทางการเกษตรนะครับเนาะ เดี๋ยวพร้อมแล้วบ่าวก้องจะพาพี่น้องไปลุยกันเลย อัตราส่วนนะครับ การใส่กะ 500 ซีซี หรือน้ำ 1 แก้วนะครับ น้ำ 1 แก้ว ต่อน้ำถัง 20 ลิตร ฉีดพ่นนะครับ เช้าหรือเย็นนะครับ เดี๋ยวบ่าวก้องจะพาไปฉีดพ่น ทุเรียนที่เจอแมลง ศัตรูพืชเพลี้ยไฟเข้าทำลาย มาดู อัตราการผสมนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1 แก้ว นะครับ ประมาณ 500 ซีซีเลยพี่น้องเด้อ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว กลิ่นมันจะเป็นแบบ มีความหอมๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ เนื่องจากว่ามันมีของ นมเปรี้ยวกับน้ำตาลทรายแดงเนาะนะครับ มันก็เลยมีความหอมเปรี้ยวนะครับ ประมาณ 500 ซีซี นะครับ ก็ผสมน้ำ 20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำแป๊บ ก็ตอนนี้ก็ ทำการฉีดพ่น ทุเรียนไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่า ตัวที่ เจอเพลี้ยไฟบ่าวก้องจะ พามาเบิ่งการฉีดแล้วก็ จะพามาติดตามนะครับ การแก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับ อันนี้คือถังฉีด 20 ลิตรนะครับ อัตราส่วนก็ได้พาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ 500 ซีซี สองอย่างผสมใส่กันเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ ผสมกันนะครับ ก็ในอัตราส่วน 500 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทั้งสอง แล้วก็ทำการฉีดพ่น ช่วงเช้านะครับ ก่อน 9 โมงเช้านะครับ ได้อัตราส่วนครบแล้วนะครับ น้ำ 20 ลิตร ลักษณะน้ำจะเป็นสีแดงนะพี่น้อง สีแดง เชิญครับ เชิญ เป้าหมายครับพี่น้อง ต้นนี้เลย เดี๋ยวเรามาทำการฉีดพ่นกันครับ ขอโทษขออภัย แป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำการฉีดพ่น น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว บวกไปเลย เราจะฟื้นให้บ่ ทั้งใบ อันนี้ก็แดดกำลังจะออกมาครับ ก็ บ่มีอาการแบบ ร่อแร่ แต่ว่าก็มีปรากฏว่ามีง่าหนึ่งอยู่พี่น้อง มีใบร่วง ฉีดพ่นลำโคนนำครับ เพื่อให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาไป เร่งการเจริญเติบโต นี่ครับ บ่าวก้องว่า กิ่งมีปัญหาแท้ ยอดเหี่ยว ยอดเหี่ยวแล้วก็ ปลายไหม้ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกต้นหนึ่งนี่ ถืกสองต้น เพลี้ยไฟเขา ต้นนี้ก็ใบร่วงหมดแล้วครับ ทำการฟื้นฟูด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เป็นจั่งใด แต่ว่าทางพื้นก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ เม็ด สองกำมือ แล้วเพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านบ่ เดี๋ยวจั่งมาติดตาม การแก้ไขปัญหา เพลี้ยไฟลงเนาะพี่น้อง ความคืบหน้าจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาติดตามกันอีก 2 สัปดาห์ครับ